สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คู่หูดูโอมุกแมวนะคะ มื้อนี้เช้าวัน
วันพุธ
วันพุธเนาะค่ะ ที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2567 บุกวรพงษ์กำลังเตรียมตัวกลับบ้าน กะทิน้อยก็คิดฮอดแล้วเนาะค่ะ เลยอุ้มใบเพิ่นมาอยู่ในช่องรายการ
กลับกรุงเทพฯ กลับกรุงเทพฯ
ค่ะ ก็ให้เดินทางปลอดภัย มากับไข้เนาะ บ่อนเช้าซ้ำว่าสิพากันไป
หั้นไปนี่ก็บ่ได้ไป
บ่ได้ไป ว่าสิไปบ้านน้องมะนาวก็บ่ได้ไป <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาไว้เทื่อหน้า โอกาสหน้า
ก็เดี๋ยวเห็นว่าแม่ทองสิมาอยู่แม่นบ่
เออ แม่ทองสิมาอยู่ บ่ว่าวันที่ 20 หรือ 21 ที่บ่ทันได้ลงตัวว่าเป็นมื้อใด ก็ฝากไปเยี่ยม ไปรับเพิ่นในเด้อวันที่ 14 ประมาณช่วง ได้ เพิ่นจะเดินทางจากฮ่องกงประมาณบ่าย 2 บ้านเฮาคนละ 2 ชั่วโมงครึ่ง บ่าย 3 บ่าย 4 เกือบ 5 โมงแลง เพื่อเอาของเอาหยังเรียบร้อยนะคะ เพื่อเอากระโปรงกระเป๋าของฝากของต้อนขนมาอาญะอยู่
ลุงตุงนั่ง
<laughs> ลุงตุงนั่งนะคะ แม่ทองก็ดีใจ ก็นัดหมายทางบ้านน้องมะนาวกับคุณย่าไว้อยู่ว่าวันที่ 20 21 ถ้าเกิดบ่ไปไสเนาะ ให้อยู่เบิ่ง อยู่ถ่า อยู่ถ่าว่าแม่ทองว่าสิมา พอได้พ้อกันแน่ พอได้ดีใจ เพิ่นก็เป็นผู้ที่สนับสนุนให้มาลัยน้ำใจน้องมานะนี่มาตลอดนะคะ บ่แม่นแค่มานะเด้ น้องมานะ น้องโซเฟีย
หลายๆ คน
แล้วก็แม้กระทั่งครูไก่
ครูไก่
นะคะ ครูไก่ แล้วก็เมื่อกี้นี่ครูก็ยังคนเก็บเต็นท์
มันก็
คนเก็บเต็นท์ คนตั้งเต็นท์ให้กับน้องมานะนี่ค่ะ คุณครู เพราะคุณครูอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่าง เพราะว่าคุณครูเป็นผู้
ประสานงานเนาะ ประสานงานให้เนาะ
โอนไปให้แทนเพิ่น เพิ่นส่งมาให้คุณครู คุณครูก็โอนต่อไปนะคะ ทุกคน ทุกคนก็เลยรู้จักอยู่หลายๆ คนในศิลปินที่เพิ่นชื่นชอบ โดยเฉพาะน้องมานะนี่แหละที่โอนไว ที่เฮาให้ฉายาเพิ่นว่า
แม่ทอง
แม่ทองโอนไว แม่ทองโอนบ่อย ทั้งไวนำทั้งบ่อยนำนะคะ ก็นี่แหละ ถ้าเกิดมันมีโอกาสดีๆ แบบนี้ก็
เพิ่นเจอกันเนาะ
อยากให้เพิ่นได้เจอกัน น้องมานะก็จะได้ยกมือไหว้ขอบคุณอันใกล้ๆ เนาะ เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ เริ่ม โอ้ย ทุกๆ กิจกรรมเนี่ยเพิ่นเฮ็ดให้ หยังก็เฮ็ดให้น้องเนาะ เฮ็ดให้น้อง เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีโอกาสเนาะ น้องมานะก็ถ้าเพิ่นเด้อ ถ้าคอยเบิ่ง คุณครูก็สิไปพร้อมเพิ่น สิพาเพิ่นไป ก็สิมา มีหลายคนอยู่ทางญาติเพิ่นแน่นะคะ พี่น้องเพิ่นมาจากชัยภูมิ เดินทางมาไกลเด้
เหมารถมาเลยเนาะ
เออ เหมารถมา <laughs> ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจที่ดีเนาะ ถือความตั้งใจที่ดี ไปเบิ่งน้องไลฟ์สดเนาะ แอบๆ เบิ่งนะคะ ที่ก็เบิ่งย้อนหลังแน่ เพิ่นไลฟ์สดฮ้องเพลง มีหางเครื่อง น้องปาล์ม
น้องนิ้งบ่
บ่ น้องนิ้งก็เห็นน้องปาล์ม น้องน้ำขิงนะคะ
น้ำขิง
ที่เพิ่นพากันเต้น น้องนิ่งเนี่ยเพิ่นเฮือนอีกหลังนึงนะคะอีกหลังนึงบ่ได้มา
บ่ได้มาเนาะ
โอ้ย น้องนิ่งนี่คันมานิ่งมานี่คือแบบ
เต้นเก่งนะ
เต้นเก่งๆ เต้นเก่งๆ <laughs> เฮาก็เห็นแล้วเนาะ ตอนที่อันบุญผ้าป่าเนาะ น้องนิ่งนี่เต้นเก่งคักนะคะ ว่าที่ศิลปินในอนาคตก็บ่แน่เด้อค่ะเด้อ เห็นน้องปาล์ม น้องน้ำขิงเนาะ ที่เพิ่นมาฮ้องเพลง มาฟ้อน มารำ
มาร่วมในเฟรมนำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมอ่านหนังสือได้ล่ะ เรียนดูหลาย ฝากเฮ็ดการบ้านหยังให้เรียบร้อยเนาะ อยากให้เฮ็ด
ครับ
การบ้านหยังให้เรียบร้อย แล้วก็สนุกสนานจักเล็กจักน้อย แล้วก็จั่งได้แยกย้าย ก็ถือว่าเป็นการพบปะพ่อแม่เอฟซีที่ถือว่าใกล้ชิดที่สุดเด้ พ่อแม่เพิ่นก็พอใจหลาย เพิ่นก็โอนคะแนนไป โอ้ แบบล้นหลามนะ เผลอๆ ได้หลายกว่าฮอดตอนอันเปิดวงอีก
ได้นั่นกัน ได้เห็นหน้าเห็นตากัน ได้
เออ
ร้องเพลงให้กันฟัง
ขอเพลงนั้นเพลงนี้นะ
ได้ใกล้ชิดกัน เป็นช่องทางหนึ่งอะที่ดีที่ว่าได้
ค่ะ
ให้กับเอฟซีได้สื่อสารกันเนาะ ค่ะ โดยตรง
ขอเพลงนั้นขอเพลงนี้เพิ่นก็ฮ้อง ฮ้องไปให้ฟังเนาะ สดๆ เลยเด้ การฮ้องสดๆ มาแล้วมีดนตรีคลอเล็กน้อยนี่ก็ยังเสียงดีเลย มื้อนี้เพิ่นสิไปรำแก้บนจ้า
แก้บนบ่
แก้บนหลวงปู่ดำปู่ขาวเพิ่น มื้อวานก็ถามคุณย่าว่า เอ้า มื้อนี้น้องสิไปรำบ่ มื้อวานนี่ถามเพิ่นเนาะ เอา เพิ่นว่าบ่แม่น ต้องเป็นวันพุธ แล้วก็คือมื้อนี้ประมาณ 9 โมงเช้า ก็ถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปหรือว่าถ้าเบิ่งไลฟ์สดของเพิ่นนะคะ ก็ถือว่าหยังก็ความเชื่อในยุคโบราณเฮาเนาะ การไหว้พระไหว้เจ้า การขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ ก็ถือว่า สถานที่นะตรงนั้นเนาะ แล้วเพิ่นนับถือเนาะ
ค่ะ นับถือ คุณครูก็บ่ได้ไปจักเทื่อเด้ แต่ว่าได้ไปไหว้อยู่ ไหว้ข้าม
ตรงกลางน้ำบ่
<laughs> บ่ มันอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้ ฝั่ง
ฝั่งทางพู้น
ข้ามเรือไป
ตรงข้ามเรือไปบ่ หรือขึ้นรถไป แต่ว่าของคุณย่าเพิ่นพาครูไปไหว้ตอนนั้น คือตอนที่หยังก็น้องสิออกเพลง เก็บคำพอห่อใส่กระเป๋า คุณครูแม่เหมียวไปบ้าน พาคุณย่าเพิ่นไปไหว้ขอพรให้คลิปให้ดังให้ปัง
เพลงปังๆ เนาะ
เออ ตอนนั้นยังจำได้ หลายๆ คนก็สิไปเบิ่งไลฟ์สดของคุณครูอยู่ ก็พาคุณย่าเพิ่น คุณย่าว่า เอ้า นึกว่าครูเข้าใจว่าสิพาอ้อมไปหั้นนะ ย่าว่าบ่แม่น ไปไหว้อยู่ฝั่งทางพี้ล่ะ
อ๋อ
ส่งกระแสจิต จุดธูปอยู่กลางแม่น้ำ ข้างแม่น้ำน่ะ ริมเขื่อนเพิ่นน่ะ ส่งกระแสจิตไป
ไปหา
เออ ไปหาฝั่งพุ้น ครูก็เลยได้โอกาสส่งกระแสจิตไปนำกันคือคราวก่อนนะคะ แต่ถือว่าทุกมื้อนี้ยอดวิวตัวนี้ก็เป็นหลักล้านนะ หลักล้านก็ดีใจ
ดีใจ
แค่นี้เฮาก็คือดีใจภูมิใจกับน้องแล้ว
ยอดวิวล้านหนึ่งสมัยนี้มันไม่ได้ง่ายเด้อ ยาก ยาก
แม่นๆ ก็ถือว่าพ่อแม่เอฟซีเนี่ย โอ้ย ฮักแพง
การสนับสนุนอย่างดีเลย
เนาะ
ยังไหลขึ้นเรื่อยๆ เด้
เออ
ก็ยังไหลขึ้นเรื่อยๆ ยอดวิว
แล้วก็ยังเห็นโซเฟียได้บัดนี้ เอา เดี๋ยวบอกโซเฟียก่อน โซเฟียว่านี่ก็เพิ่นขายของ ขายตุ๊กตา ก็เป็นภาพน่ารักได้ เด็กน้อยผู้หนึ่ง เฮาก็แบบคือ คู่มื้อนี่มันเป็นแค่ศิลปินซื่อๆ บ่ได้เด้ ก็ต้องมีอาชีพเสริม
ประกอบเสริมไปนำเนาะ
เออ เพิ่นเก่งในหมกแนวนี้โอ้
เป็นแม่ค้า
เพิ่นไลฟ์สด มีคนเบิ่ง 100 200 คนนี่ อันหยังก็ซื้อตุ๊กตา เดี๋ยวคุณครูแม่ซื้อก็บ่ทันเด้ คันขายดี
ขายดี
ขายลิปสติก คอนเฟิร์มการใส่ลิปสติกโดยแม่พวง ว่าซั่น ลิปสติก ลิปมัน เดี๋ยวสิสั่งมาใส่ดอก ครีมรองพื้น รองพื้นนี่เพิ่นว่าซั่นนะ คอนเฟิร์มมันก็ไปแต่งให้น้องโซเฟียนี่ล่ะ เอา เดี๋ยวก็สิไปอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอันจักเทื่อให้มันทันไลฟ์สดเพิ่น มื้อใดที่เฮาอันว่างๆ เนี่ยเข้าไปก็สั่งซื้อหรือสิสั่ง คันสั่งซื้อโดยหยังเกาะ โดยตรง มันสิบ่สนุกเนาะ คนบ่เห็นนำ น้องก็สิบ่ได้ดีใจว่าขายตอนใด
ต้องสั่งตอนออนไลน์
ต้องสั่งตอนออนไลน์ เออ สิได้ความภูมิใจ โอ้ มีคนมาเบิ่ง มีคนมาชม แล้วก็ติดใจนะคะ อันนี้หนึ่งความติดใจคือจักผลิตภัณฑ์สิดีหรือบ่ดีบ่แน่ใจ แต่ว่าเฮาเห็นศิลปินที่เฮาชื่นชอบเพิ่นคอนเฟิร์มมา ก็เลยว่า เออ เฮาก็ต้องเชื่อถือระดับหนึ่ง ต้องมาใช้จริงๆ คันใช้ดีครูก็สิคอนเฟิร์มอีกผู้หนึ่งให้ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเพิ่นเนาะ ให้ลองได้ใช้ก่อน เดี๋ยวมื้อนี้ตอนแลงๆ ถ้าเกิดน้องไลฟ์สดจะเข้าไปสั่งเด้อ
ไปจอบเบิ่งเนาะ
เออ
เข้าไป
สิเข้าไปสั่งบ่ บ่ได้ชอบล่ะ สิสั่งเลยค่ะ ตั้งใจ ตั้งใจ เพราะว่าเห็นเพิ่นโฆษณาในเพจนะ โฆษณาในเพจเป็นลิปสติกแหละ หรือครีมรองพื้นหรือหยังแน่ล่ะ บ่แน่ใจนะคะ ก็โดยความชื่นชม ชื่นชอบศิลปินน่ะ ก็ศรัทธามาในส่วนหนึ่งแล้ว ก็ต้องมั่นใจเนาะว่าเฮาสิใช้แล้วเฮาก็สิงามคือเพิ่น <laughs> คาดหวังว่าสิงามคือน้องโซเฟียผู้สาวน้อยฝรั่งนะคะ เห็นไปโรงร่ำโรงเรียนปั่นการบ้านนะคะ ก็เหมือนคุยกันว่ากำลังเฮ็ดหยัง เฮ็ดการบ้านอยู่ว่าซั่น อุ้ย ก็ดีใจเลยนะคะ กลายเป็นคุณครูว่าเห็นนักเรียนยังเว้นอยู่ ประมาณ 5 โมงสิ 5 โมง 6 โมง
น้อง โทร ต้องขยันเป็นพิเศษ
โทรคุยกับแม่พวงว่าเฮ็ดหยังอยู่โซเฟียเดี๋ยวนี้นะ ถ่ายคลิปมาเบิ่งแหน่ โอ้ย บ่ได้ ใส่เสื้อกล้ามอยู่ น้องหยังก็กำลังเฮ็ดการบ้านนะคะ ต้องขยันเป็นพิเศษเด้อโซเฟียเด้อ ไหนจะเรียนหนังสือ ไหนจะไปเรียนทางการฟ้อนการรำ
เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็ไปเรียนเป็นหมอลำ
ค่ะ เมื่อยก็อดเอาเด้ เพื่อความดัง ความปังในอนาคตเนาะ ครับ เห็นศิลปินหลายคนเพิ่นก็เริ่มประกาศตัวไปวงนั่นวงนี้นะคะ พอเห็นข้อมูลแล้วนะ อย่างเช่นน้องหยังก็น้องโลโก้เนาะ
โลโก้ไปเพชรลำเพลิน
ไปเพชรลำเพลิน ก็ขอให้ดังให้ปังเนาะ
ค่ะ น้องฟิล์มไปของเจซี
น้องฟิล์มไปเจซี บางคนอาจจะลืมน้องฟิล์มไปแล้วเนาะ น้องฟิล์มที่เคยเป็นทีมอันปลาลูกคอก
ตัวหนึ่งตัวน้อย นะคะ ตัวหนึ่ง น้องพัดลงก่อนเนาะ
ค่ะ น้องพัดลงไปก่อน บางคนพัดลืมไปแล้วนะ เพิ่น เฮาก็ยังอยู่ในใจอยู่ เฮาเป็นทีมปลาลูกคอก ปลาลูกคอกที่เด็กน้อยผู้บ่าวน้อยเนาะ ผู้บ่าวน้อยผู้สาวน้อยเข้ามาใหม่ๆ ตอนนั้น น้องต้นน้ำไปไส คุณยายถาม
น้องต้นน้ำนี่บ่ทันได้เห็นไปไส แต่ว่าเห็นเพิ่นแชร์คลิป แชร์โพสต์ของวงระเบียบมาแน่คือกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่าสิไปไส ยายบ่ทันฮู้จัก แต่ว่าอันคุณยายจ๋าเพิ่นผู้ไทยคุยกันด้านหลังว่าประมาณวันที่เท่าไหร่เกาะ
15
เออ วันที่ 15 มื้อนี้วันที่ 10 อีก 5 มื้อ อีก 5 มื้อ ใจเย็นๆ เนาะ
ครับ
ส่วนน้องไดมอนด์เพิ่นก็ไปเป็นหยังเกาะ
หมอลำไอดอล
หมอลำไอดอล เข้ารอบ เพื่อไปแข่งขันในระดับลึกๆ ต่อไปก็
แม่นๆ
ส่งกำลังใจเชียร์คือกันเด้อค่ะ แล้วก็ถือว่าศิลปินที่เพิ่นอยู่ในวงสาวน้อยออก ถึงแม้จะออกไปแล้วนะคะ ความชื่นชม ความชื่นชอบ มันก็ยังคงมีอยู่ สิ่งเดียวที่เฮาให้เพิ่นได้ก็คือให้กำลังใจดังๆ ปังๆ เนาะ ในอนาคต เอ้า ไปเมือเดินทางปลอดภัย เออ กะทิตกใจ กะทิก็ได้นะคะ นะคะ เดินทางปลอดภัย อยู่ดีมีชัย แล้วก็เซาซะ เจ็บไข้ได้ป่วยเด้อค่ะ เด้อ ขอบคุณพ่อแม่เอฟซีสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ